สวัสดีครับเอิร์ธครับ
ค่ะ แอปค่ะ
ครับ วันนี้เราจะไปไหนกันครับแอม
วันนี้นะคะเอิร์ธเรามีภารกิจค่ะ เราจะไปตามหาลำเตี้ยนนทันกันนะคะ ที่บ้านนนทันค่ะ ไปที่บ้านของคุณแม่ดาราพรนะคะ ซึ่งเป็นลูกสาวของคุณยายนิ่มนวลเป็นคนก่อตั้งลำเตี้ยนนทันขึ้นมาค่ะ
ครับผมงั้นถ้าพร้อมกันแล้ว เราก็
ไปกันเลย
ไปกันเลยครับเอ้ย
ร้อยพันผู้คนกีดขวางไม่เห็นใคร คนที่พอจะมีน้ำใจแบ่งปัน
ต้นตาลขอครับจังหวะนี้เราไม่พลาดที่จะถ่ายขอการครับ ขอทีเดียวทีเดียวทีเดียว
จะคอยประคองเมื่อเธอไม่มีใครจะมีฉันคนนี้ไม่ไกลที่ดูแล เธอ
ไปให้สุดขอบฟ้า
เราก็อยู่ที่บ้านของคุณแม่ดาราพรแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปทักทายคุณแม่กันนะคะไปเลยค่ะ
จะมุ่งไปให้ถึงดวงดาวที่ฝันใฝ่ ไม่ว่ามันจะใกล้จะไกลสุดขอบ จะไม่มีใครมาหยุดหรือมีแรงมาฉุดเรา ตราบใดที่เรานั้นไม่หยุด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณแม่แล้วนะคะ ให้คุณแม่แนะนำตัวก่อนค่ะ
แม่ชื่อดาราพรค่ะ ดาราพรรัตน์ประสิทธิ์ เป็นลูกสาวของคุณยายนิ่มนวลสุวรรณกูฏ ซึ่งคุณยายนิ่มนวลนี่จะเป็นคนอนุรักษ์ฟ้อนเตี้ยนนทันเอาไว้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อยากทราบถึงประวัติความเป็นมาของลำเตี้ยนนทันนะคะว่ามีความเป็นมายังไงบ้างค่ะ
เตี้ยเตี้ยนนทันเนี่ยมันจะมี อาจจะเป็นการ ละเล่นของคนโบราณ จะมีในช่วงสงกรานต์ ก็จะมีหนุ่มๆสาวๆผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะไปรวมตัวกัน อยู่เป็นเนินกว้างๆ เป็นลานดินกว้างๆ ส่วนมากก็จะอยู่ เขาเรียกว่าคุ้มนนเคาะอยู่ทางโน้นนะคะ เข้าไปข้างใน แล้วก็จะมีการปล่อยผี คือหนูสาวๆคนโบราณเนี่ยเขาจะไม่ให้สาวๆหนุ่มๆจะไม่ค่อยได้ออกไปมีอิสระเสรีพูดคุยกันเหมือนปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
จะมีทีหนึ่งก็ช่วงงานสงกรานต์งานเทศกาลอย่างนี้ และสงกรานต์ก็จะมีการละเล่น มีการหนุ่มก็จะเกี้ยวสาวสาวก็จะ เกี้ยวหนุ่มอย่างนี้ แล้วก็มีการฟ้อนรำเกี้ยวพาราสีกัน หนุ่มก็ลำลำป้อสาว สาวก็ลำปัดป้อง แล้วก็จะมีท่าเตี้ย
อืม
ฟ้อนเตี้ยค่อยๆย่อลงย่อขึ้น
ออยก็จะถามคุณแม่ว่าลำเตี้ยโนนทันครับมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นที่แตกต่างจากลำธรรมดาทั่วไปยังไงครับ
เอกเอกลักษณ์ของฟ้อนเตี้ยมันก็จะมีอยู่สอง สองลักษณะคือก็มีการมีการลำมีกลำมีกลอนลำนะคะ ลำเกี้ยวกันแล้วก็มีท่าฟ้อน ฟ้อนก็จะแตกต่างจากลำทั่วไปก็คือมันจะมีท่าเตี้ยลงค่อยๆเตี้ยลง ค่อยๆขึ้น แล้วก็มีการเกี้ยวของหนุ่มสาวของของหนุ่มเนี่ย อ่ามันจะมีท่าเพื่อความสนุกสนานก็ก็จะลำป้อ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 จะแตะอังสาว
อืม ค่ะ
อืม แล้วสาวก็จะมีท่าปัดป้องไม่ให้
อืม
อย่างนี้ค่ะ
อืมค่ะ
อันเนี้ยเพื่อความสนุกสนาน ส่วนลำทั่วไปเขาก็จะลำ เกี้ยวกันอย่างนี้ธรรมดาธรรมดาเดินไปอย่างนี้
ทำธรรมดาใช่ไหมคะ
นะคะ
ค่ะต่อไปนะคะอยากให้คุณแม่ช่วยละร้องคำกรเป็นตัวอย่างนิดนึงค่ะ
เอากลอนกลอนหนุ่มเกี้ยวสาวก่อนเนาะ
ค่ะ
เวลานั่นหนุ่มก็จะเกี้ยวสาวเขาก็จะ ร้องว่าอย่างนี้ เจ้าเตียงเลียง เตียงเลียงให้อ้ายขอนอนเคียงเป็นสู่เบิ่งจักวางคันพอดีกะจังห่างว่างไว้บ่ว่าหยัง
อื
แล้วสาว
ม
สาวก็อาจจะตอบว่าอ่ะก็แล้วแต่นึกได้เนาะเวลานั่นก็นึกทันทีเขาเรียกว่า อ่ะกลอนสดไงกลอนสดด้น
อื ม
ใครนึกได้อะไรตอนนั้นน่ะคนโบราณน่ะเขาจะมีเอกลักษณ์ของการ ด้นกลอนเนี่ยเก่งมากเขาเรียกว่าจ่ายพยาน่ะนะ
อืม
คนโบราณเรียกว่าจ่ายพยาเกี้ยวกันแต่มาจ่ายพยาเนี่ยแทนที่จะพูดอย่างพูดธรรมดาเขาจะร้องออกมาเป็นทำนอง เพราะว่าเพื่อความสนุกสนานไง อ่ะ
ครับผม
แล้วสาวก็อาจจะตอบว่าอ่ะไผสิหลิงเห็นได้ในใจนกขีทีความปากหวานจ้อยจ้อยใจสมดังบักนาว
นี
เนี่ย
่
บักนาว
บักนาว
ครับ
แล้วก็จะมีเอ่อ อ่าแล้วจะมีอ่า มีกลอนหนึ่งที่คุณยายชอบร้องให้ร้องบ่อยๆคุณแม่ก็ได้ฟัง
ค่ะ
ก็จะมีคนคนโบราณอ่ะนะคนโบราณเขาจะมีอ่าเวลามืดมันจะไม่มีไฟฟ้า พอค่ำลงก็จะมืดแล้ว
อืม ค่ะ
มืดแล้วหนุ่มก็จะมาเดินอยากจะมาหาสาว อยากคุยกับสาว แต่ไม่กล้าเข้าไปในบ้านเขาก็จะได้มาเดินเป่าแคนแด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 น
ค่ะ
แล้วสาวก็จะมีกลอนลำหนึ่งที่ว่า เสียงแคนอ้ายดังมายาวยาวนางก็เฝ้าท้ายสิ้นลงตอนรัดหา มาเด้ออ้ายสายขอสู่เพิ่นเจ้าผู้เปิ้นเวินน่าอย่าลืมน้องผู้อยู่คอย
อืมเพราะมากเลย
ครับ ครับสุดท้ายนี้ก็อยากจะให้คุณแม่ฝากถึงคนรุ่นใหม่เกี่ยวกับการรักษาวัฒนธรรมไม่ให้มันสูญหายไปครับ ครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพวกคุณหนูๆทั้งหลายเนี่ยที่ เอ่อมาสืบค้นหา วัฒนธรรมเก่าๆ เออก็ไม่รู้ว่านึกยังไงเนาะแต่อย่างน้อยก็รู้สึกดีรู้สึกดีมากก็ อ่า มองไปข้างหน้าก็เหลียวมาข้างหลัง บ้างนะคะวัฒนธรรมไทยเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ควรจะอนุรักษ์ไว้ อย่างน้อยมันก็เป็นรากเหง้าของเรา อ่าดนตรีสากลก็เป็นสิ่งที่ดีสนุกสนานเป็นการเรียนรู้สิ่งสิ่งแปลกสิ่งใหม่แต่ก็อย่าลืม รากเหง้าของเราซึ่งเป็นศิลปวัฒนธรรมที่มันสะท้อนให้เห็นถึง ความเป็นไทยของเรานะคะ
ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกหนูก็ขอขอบคุณคุณแม่ดาราพรมากๆนะคะที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับลำเตี้ยนนทันในวันนี้ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ยังไงก็
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ไม่ลองฟ้อนกันดูเลยไม่ลองฟ้อนกันดูเลยไม่ลองฟ้อนกันดูเลย
ตานางบอน
คือขางฟ้าลัน
คือข้างฟ้าลั่น
สนุกปันพื้น
สนุกปั่นพื้น
เมืองบ้านหลุดตู้เย็น
เมืองบ้านโลดอยู่เย็น
แต่ถ้าย่อเขาก็จะไม่เดินหรอกนะ แต่ว่าเราก็จะลำไปลำก่อนลำคู่กันไป ลำไปใช่ไหมหนุ่มก็จะเกี่ยวสาวไปอย่างนี้ ก็หันไป ผู้ชายก็จะวงกว้างหน่อยใช่ไหม แล้วเสร็จแล้วก็จะย่ออ่าย่อ ค่อยๆเตี้ยลงเอาลำ เนี่ยเตี้ย ผู้ชายก็จะไปไปไปตามเรื่องของเขา
อ๋อ
ใช่ไหม เกี่ยวเสร็จแล้วอ่าอันนี้อันนี้จะเป็นท่าที่ลำเตี้ยกันธรรมดา แต่ทีนี้มันจะมีอีกอันนึงเป็นความสนุกสนานที่เหมือนหนูเห็นท่านั้นนะผู้ชายก็จะลำ
อ๋อใช่ใช่ใช่เอาเอามันปอน
อ่าลำจะ อ่าลำเกี้ยวพยายามจะแตะอ่างสาวสาวก็จะพยายามปัดออกอย่างนี้ไง
อ๋อแล้วสาวก็จะหนีเออ
อ๋อ
สาวหนุ่มก็จะไปอย่างนี้สาวก็ปัดออกอะไรก็จะเกี่ยวกันไปเกี่ยวกันมาอย่างนี้
อ๋อ
เออ อันเนี้ยเป็นความสนุกสนานอีกแบบ
โนนทันพุ้นดินดำน้ำซุ่ม ป่ากุมบอนคือแข้งแก่งหาง ป่านางบอนคือขางฟ้าลั่น สนุกปานฟื้นเมืองบ้านโลดอยู่เย็น ไผจั่งส่าว่าโนนทันฮ้างชายเอ๋ยอย่าได้ว่า กกไผ่มันยังอยู่ซ้อนลอน ป่ามอนมันยังอยู่ส่วยรวย สาวสวยสวยฟ้อนอยู่หลายหลายสิไปห่างบ่อนจั่งใด เจ้าเตียงเหลียง เตียงเหลียงให้อ้ายขอนอนเคียงเป็นชู้เบิ่งจักหว่าง คันบ่ดีก็จ่างร้างวางไว้บ่ว่าหยัง บ่ว่าเลย
อ่าก็อยากให้ เยาวชนรุ่นหลังได้สนใจหันมาดูสิ่งใกล้ตัวเราบ้างศิลปวัฒนธรรมของเรามาฝึกฝึกฝนการอ่าท่ารำการกลอนรำอย่างนี้มันให้ความเรียนรู้ทุกอย่างการฟ้อนรำทำให้อ่าออกกำลังกายการบริหารคนรุ่นเก่าเนี่ยจะไม่มีคน พุงโต อ้วนฉุนะคะจะมีคนคนหญิงงามหญิงงามหญิงไทยเนี่ยจะมีรูปร่างสวยงามไม่มี ไม่มีน่องโต เอวโตนะ เพราะว่าอาหารการกินแล้วเราได้ออกกำลังกายด้วยการฟ้อนรำอย่างอ่อนช้อย หนูไปดูสิการการทำโยคะสมัยใหม่กับการรำไทยเนี่ยมันใกล้เคียงกันนะคะฝากไว้แล้วก็ดนตรีเนี่ยจะให้อารมณ์อ่อนหวาน นะคะของคนไทย เอาไว้ อ่ามองหน้าแล้วก็มองหลังกันด้วยนะคะฝากไว้ค่ะ
ไม่ใช่ไม่คิดไม่ใช่ไม่ขอไม่ใช่ว่าฉันนั้นอยากอยู่คนเดียวเสมอไร ไม่ใช่ไม่หวังไม่ใช่ไม่ฝันไม่ใช่ว่าฉันนั้นเป็นแค่คนที่ไม่มีหัวใจ ไม่ใช่ไม่รักไม่ใช่ไม่รู้ไม่ใช่ว่าฉันเห็นคนที่มีคู่แล้วไม่รู้สึกอะไรแต่จะมีใครเข้าใจตัวฉันใครสักคนคนนั้นอยู่ที่ไหน ก็ยังคงรอให้ใคร สักคนเดินเข้ามา แต่ยังคงไม่มีใครสักคนที่เข้าตา แต่ละคนเข้ามาก็ทำให้รู้ว่าจะอยู่คนเดียวยังง่ายกว่า ว้าวว้าวก็ยังคงรอให้ใครคนหนึ่งเดินเข้ามา ก็ยังไม่รู้ว่าเราจะเจอกันเมื่อไหร และถ้าได้พบจะไม่ปล่อยให้ไปไหนไกล ฉันมีคำถามที่เก็บไว้ ว่าเธอไปอยู่ที่ไหนมา